นี่เด้อพี่น้องตีนอนสี่เครือสิเอาไปบ้านนั่นเนี่ยเด้อพี่น้องสิเอาไปบ้านสเตเด้อ อืมของทุกอย่างนั่นนี่สเตจะไปเข้าบ้านสเตไว้ อยู่บ้านสเตเด้อ ไป ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องงานสเตก็ติดไฟแล้วล่ะ ติดยังมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เปิดสายไฟเรียบร้อยยังบ่แล้วหลอดไฟก็ใส่เลยเด้อ หลอดไฟก็ใส่แล้วใส่แล้ว เดี๋ยวจะเปิดไฟให้เบิ่งเด้อเพราะมันยังพลาแล้ว <laughs> กำลังไอ้นี่อยู่แป๊บนึงพี่น้อง เดี๋ยวสิเปิดไฟให้พี่น้องเบิ่งเด้อ เปิดไฟเลยเด้อพี่น้องเด้อ สว่างอยู่ได้ไฟไฟก็ได้
พ่อแม่พี่น้อง
มาเบิ่งบ้านน้องโบน้องแพทเด้อพี่น้องเด้อ มา น้องน้องโบน้องแพทนี่ก็ติดไฟเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อได้ฟืนได้ไฟแล้ว ได้ฟืนได้ไฟเลยเด้อ นี่สว่างว่า แทนแทนแทนไม่อย่างอันนี้ ห้องนอนไผ่อันนี้
นอนคอยเองสวัสดีค่ะห้องนอนน้องโบค่ะ
อืมได้ห้องนอนใหม่ พอใจดีใจเลยเนาะ อืม บัดนี้เฮาก็พาไปเบิ่งห้องน้องแพทเนาะบัดนี้สีคือกันเลยเด้อพี่น้องเด้อไปไปเบิ่งห้องน้องแพทกัน เบิ่งห้องสาวแพตตี้จ๊ะเอ๋ <laughs> สวัสดีค่ะในห้องสวยจังเลย
สวัสดีค่ะ
สำบายดีพ่อแม่พี่น้องสาวแพทได้ห้องใหม่เนาะ เออเว้าลาวแม่บ่เก่งเกิดอยู่ไทย หาสิได้มาบ้านเนาะขอโทษขออภัยนำพี่น้องหลายๆเด้อ อืมสีคือกันเบิดเด้อพี่น้องเด้อสีคือกันเบิดเลย สองเอ้ยน้อง เนาะ ห้องนี้ก็มีไฟคือกันเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ได้เปิดไฟในห้อง สีสันสวยงามอารามตา บริเวณบ้านสาวพัดสาวโบเด้อ ยังบ่เก็บ ยังบ่ได้เก็บภาพให้มาเบิ่งในบ้านเนาะ สร้างก็เฮ็ดไฟเรียบร้อยแล้วก็กลับพี่น้องนี่ได้แปลงไฟก็ได้นะ นี่แปลงไฟเด้อ ที่สวิตช์ปิดเปิดปิด นี่ก็คือเสียบปลั๊กเนาะ นี่ก็ เบเกอร์ อาหารกับเจ้าห้องขนาดนี้ นี่สเตที่เปิดไฟให้เบิ่งเด้อ น่ะ เปิดไฟให้เบิ่งเนาะ